สวัสดีครับ ผมสุวิทย์ ดำแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านแมลงเศรษฐกิจ จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลา กรมส่งเสริมการเกษตรสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะ มาพูดคุยเกี่ยวกับความสำคัญประโยชน์ และชนิด ตลอดทั้งชีววิทยาของผึ้งนะครับในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าผึ้งเนี่ย เป็นสัตว์เล็กๆ แต่มีความสำคัญ กับชีวิตมนุษย์ หรือว่าสังคมนะครับของมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในระบบนิเวศวิทยาทางธรรมชาติ แล้วก็ในเรื่องของพันธุ์พืชต่างๆ ที่จะขยายพันธุ์ก็ขึ้นอยู่กับพวกแมลงที่มาช่วยผสมเกสรนะครับ นอกจากประโยชน์ทางนิเวศต่างๆ ก็ยังมีมากมายที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับผึ้งนะครับ ประโยชน์หลักๆนะครับของผึ้งมันก็มีทั้งประโยชน์ทางตรง แล้วก็ประโยชน์ทางอ้อมนะครับ ประโยชน์ทางตรงก็จะมีในเรื่องของ น้ำผึ้งนะครับ เกสรผึ้ง นมผึ้ง ไข่ผึ้ง พิษผึ้ง นอกนั้นก็ยังมีพวกตัวอ่อนผึ้ง หรือว่าพวกสารยางไม้ต่างๆ ที่ผึ้งก็เก็บมาไว้ที่รังนะครับในส่วนของด้านอื่นๆนะครับ ก็มีประโยชน์ทางอ้อมที่ได้จากผึ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งธรรมชาติหรือผึ้งที่เราเลี้ยงนะครับ เช่น ประโยชน์ด้านการเกษตร ด้านการเกษตรผึ้งช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับผึ้งก็จะช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืช ในแปลงปลูกพืชที่มีผึ้งช่วยผสมเกสรนะครับ ผลผลิตพืชเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ประโยชน์ด้านการเกษตรนะครับ นอกจากผลผลิตพืชเพิ่มขึ้นแล้ว ในการที่ผึ้งเข้าไปอยู่ในแปลงพืชจะไปช่วยลดต้นทุนในการผลิตพืชให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ด้วยในเมื่อเกษตรกรมีผึ้งอยู่ในการดูแลหรือว่าตั้งใจเลี้ยงในสวน เดิมเนี่ยเคยใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชก็ดีฆ่าวัชพืชก็ดีนะครับพอมีผึ้งเข้าไปอยู่ด้วยในแปลงเจ้าของแปลงก็เกิดความรู้สึกโดยอัตโนมัตินะครับว่าไม่อยากให้ผึ้งตาย ก็จากการที่ใช้สารเคมีก็เกิดความคิดที่จะลดละเลิก ต้นทุนที่ลดได้จากตรงไหนมั่งครับที่ลด 1 ต้นทุนในการซื้อสารเคมี 2 ต้นทุนในการจ้างฉีดสารเคมีนะครับ นั่นคือลดต้นทุนการผลิต ขณะที่ลดต้นทุนการผลิต แต่ผลผลิตพืชเพิ่ม นะครับ ผลผลิตพืชเพิ่มเกษตรกรก็ได้รายได้เพิ่มจากพืชที่ผลผลิตเพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะครับผลผลิตพืชที่ได้รับจากแปลงที่มีผึ้งอยู่ด้วยเนี่ยก็จะเป็นผลผลิตพืชที่เราค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภคในผลผลิตนั้นๆของพืชนั้นๆในแปลงนั้นๆนะครับจะเป็นห่วงกันไปเรื่อยนะครับจากที่เรามีผึ้งอยู่ในแปลงก็เกิดประโยชน์ทางการเกษตรถามว่าลดต้นทุนด้านอื่นได้ไหมเกษตรกรเคยฉีดยาฆ่าแมลงเคยใช้ยาฆ่าหญ้าเคยอยู่ในแปลงที่มีสารเคมีอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยบ่อยแต่พอมีผึ้งเข้าไปอยู่ในแปลงอาจจะลดตรงนี้ได้ด้วยค่ารักษาพยาบาลค่ายาค่าอะไรต่างๆตรงนี้ก็อาจจะลดไปในอีกด้านหนึ่งนะครับทีนี้ผลผลิตพืชที่ได้จากแปลงที่มีผึ้งเราการันตีว่าปลอดภัยสารพิษพืชเหล่านั้นผลผลิตเหล่านั้นสามารถที่จะยกระดับราคาของพืชนั้นขึ้นกว่าพืชที่ปลูกปกติที่ใช้สารเคมีได้อีกทางหนึ่งอันนั้นในด้านการเกษตรนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านอุตสาหกรรมนะครับก็ ในเรื่องของการนำผลผลิตจากผึ้งนะครับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะครับที่มาแปรรูปก็จะมี3ด้านหลักๆนะครับก็คือด้านอาหารเพื่อสุขภาพนะครับด้านการแพทย์ด้านความสวยความงามนะครับอันนี้ก็มาเป็นประโยชน์ด้านอุตสาหกรรมซึ่งจะมีการให้ความสำคัญในกลุ่มแปลงใหญ่ผู้เลี้ยงผึ้งในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงผึ้งอะไรต่างๆเยอะแยะในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในด้านอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีการขยายผล นะครับมีการปรับปรุงมีการพัฒนาเป็นนวัตกรรมจากผลผลิตจากผึ้งก็อีกมากมายนะครับนั่นก็ประโยชน์ทางด้าน อุตสาหกรรมนะครับถ้าเรามามองถึงด้านเศรษฐกิจพอเกษตรกรเลี้ยงผึ้งจำนวนมากมีการรวมกลุ่มนะครับก็มีการจำหน่ายมีรายได้ ให้กับกลุ่มมีรายได้ให้กับครอบครัวนะครับอันนี้ก็จะเสริมสร้างในด้านของเศรษฐกิจให้กับพี่น้องเกษตรกรในการเลี้ยงผึ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเพื่ออาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนะครับประโยชน์ด้านอื่นๆเช่น เราเลี้ยงผึ้งเพื่อความเพลิดเพลินได้ไหมเพื่องานอดิเรกได้ไหมเพื่อการผ่อนคลายได้ไหมนะครับ เรา เลี้ยงผึ้ง สมมติว่าช่วงเช้านั่งกินกาแฟตอนเช้านั่งแลรังผึ้งหรือว่าไปดูรังผึ้งรังนั้น2 นาที3 นาทีย้ายไปรังอีกรัง2รัง3รังรังละ 2-3 นาทีเกิดความเพลิดเพลินแล้วเราจะได้รู้พฤติกรรมของการดำรงชีวิตของผึ้งในแต่ละวันนะครับว่าเขาบินเข้าบินออกเป็นยังไงเราจะได้รู้พฤติกรรมของผึ้งนะครับเรามาจากที่ทำงานนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเมื่อยเมื่อยมาถึงนั่งดูรังผึ้งสักพักหนึ่งก่อนจะเข้าบ้านนะครับเกิดความเพลิดเพลินนะครับผ่อนคลายหายเมื่อยหายเหนื่อยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ด้านงานอดิเรกนะครับอีกในส่วนหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับมีช้างป่าลงมาทำลายพืชผลทางการเกษตรจังหวัดชุมพรก็ได้มีโครงการเลี้ยงผึ้งโพรงในพื้นที่ที่ช้างป่าลงมาทำลายพืชผลทางการเกษตรเช่น ในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะอำเภอหลังสวนอำเภอทุ่งตะโกอำเภอสวีนะครับ4อำเภอที่มีช้างป่าลงมาทำลายพืชเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็ให้ทางศูนย์แมลงเศรษฐกิจหรือว่าศูนย์ผึ้งชุมพรเนี่ยทำโครงการเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีผลกระทบจากช้างป่าลงมาทำลายพืชผลนะครับเราก็เริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี 2561 จนมาถึงตอนนี้ 2564 นะครับก็ดำเนินโครงการมาเรื่อยนะครับก็จากผลการดำเนินงานเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มาร่วมโครงการเลี้ยงผึ้งกับพวกเราก็ ให้ความสนใจแล้วก็พึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากเราทำโครงการก็มีช้างป่าลงมานะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าของตำบลนาขาอำเภอหลังสวนนะครับเราวางรั้วรังผึ้งไว้ประมาณ2 เดือนนะครับแล้วช้างป่าก็ลงมา 6-7 ตัวนะครับมาถึงเจอรังผึ้งผึ้งก็ต่อยนะครับผึ้งต่อยช้างพอเห็นว่าผึ้งต่อยก็ดูว่าผึ้งมาจากทางไหนเขาก็วิ่งกรูเข้าไปหารังผึ้งนะครับแล้วก็ทำลายรังผึ้งหลังจากนั้นก็ผึ้งก็ต่อยช้างบริเวณใบหูบ้างขอบตาบ้างปลายห่วงบ้างช้างก็เกิดความเจ็บปวดเกิดความรำคาญแล้วก็เกิดความจำหลังจากนั้นมาณพื้นที่ตรงนั้นช้างไม่เข้าไปอีกเลยนะครับก็เกิดมีความจำช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะครับณปัจจุบันนี้เราเข้าไปติดตามในพื้นที่นะครับช้างโขลงเนี้ยจะมีอยู่ประมาณ13 ตัวนะครับพอมาเจอรังผึ้งเห็นรังผึ้งปั๊บก็จะไม่เข้าใกล้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็จะหลีกหนีหลบไปทางอื่นนะครับก็รังผึ้งก็ไม่เสียหายพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรก็ไม่เสียหายนะครับนั่นก็ได้ผลระดับหนึ่งที่มาช่วยป้องกันทรัพย์สินหรือว่าพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรประโยชน์ของผึ้งนี่มากมายก็บอกว่าถ้ามนุษย์หรือว่าธรรมชาติก็ดีทำลายผึ้งผึ้งหมดไปจากโลกของเราหมดจากประเทศของเราประมาณ4 ปีมนุษย์ก็จะมีปัญหาในเรื่องของอาหารด้านพืชเนื่องจากไม่มีแมลงช่วยผสมเกสรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งหรือว่าการอนุรักษ์ผึ้งให้มีอยู่ในระบบนิเวศตามธรรมชาติเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับครับก็มาพูดถึงชนิดผึ้งที่เราพบเห็นในบ้านเรานะครับก็จะมีอยู่ 4 ชนิดด้วยกันนะครับชนิดที่ 1 ก็คือผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวงนี่จะมีลักษณะรังใหญ่รังยาวน้ำผึ้งเยอะขนาดตัวของผึ้งก็ตัวใหญ่แล้วก็พิษเยอะนะครับในของผึ้งหลวงจำนวนประชากรของแต่ละรังก็มีเยอะด้วยนะครับตั้งแต่ 20,000 ถึง 60,000 ตัวนะครับในหนึ่งรังมีรวงเดียวแต่ยังไม่สามารถนำมาเลี้ยงได้นะครับอยู่ในธรรมชาติเราก็ต้องอนุรักษ์ไว้ตามธรรมชาตินะครับชนิดที่2นี่เล็กที่สุดคือผึ้งมิ้มหรือผึ้งม้ามนะครับหนึ่งรังมี1รวงแล้วก็ประชากรจะน้อยขนาดตัวของผึ้งจะเล็กเป็นผึ้งที่เล็กที่สุดนะครับชอบทำรังอยู่ที่พุ่มไม้ที่ไม่สูงนักนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีการเลี้ยงเนื่องจากไม่สามารถนำมาเลี้ยงใส่ในกล่องอะไรได้นะครับก็ยังไม่มีการเลี้ยงนะครับอันนี้คือผึ้งมิ้มหรือผึ้งม้ามนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือผึ้งโพรงไทยนะครับผึ้งโพรงไทยเนี่ยเป็นผึ้งพื้นเมืองบ้านเราเขาจะชอบทำรังอยู่ในโพรงไม้โพรงหินหรือในที่มืดนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเราก็ได้นำมาดัดแปลงนำมาเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่นะครับสำหรับผึ้งโพรงจะต่างกับผึ้งหลวงคือการทำรังจะอยู่ในที่มืดนะครับผึ้งหลวงเนี่ยจะอยู่ในที่โล่งที่สูงนะครับขนาดรังนะครับจะแตกต่างกันเนื่องจากว่าผึ้งโพรงเนี่ยจะมีหลายรวงต่อหนึ่งรังนะครับแล้วก็ประชากรผึ้งของผึ้งโพรงเนี่ยจะมีน้อยกว่าคือประมาณ 5,000 ถึง 30,000 ตัวต่อรังนะครับในส่วนของผึ้งโพรงนะครับได้นำมาเลี้ยงทุกภาคของประเทศไทยนะครับผึ้งอีกชนิดหนึ่งก็คือผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนะครับผึ้งพันธุ์ต่างประเทศก็จะนิยมเลี้ยงเป็นอาชีพหลักต้องลงทุนค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเลี้ยงแล้วเพื่อหวังเก็บน้ำผึ้งเป็นล่ำเป็นสันเพื่อเป็นอาชีพเป็นรายได้แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมนะครับลักษณะของผึ้งพันธุ์ต่างประเทศก็คล้ายๆกับผึ้งโพรงไทยแต่เขามีสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศหรือว่าเป็นลูกผสมพันธุ์ต่างประเทศนะครับทั้งยุโรปทั้งเอเชียทั้งออสเตรเลียอะไรต่างๆจะมีสายพันธุ์มาเลี้ยงในประเทศไทยมากขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วผึ้งพันธุ์ต่างประเทศจะเลี้ยงมากในโซนของภาคเหนือของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคใต้นี่มีไม่มากรายนักนะครับเนื่องจากสภาพภูมิอากาศหรือว่าพื้นที่ แหล่งอาหารของผึ้งค่อนข้างจะไม่อำนวยเหมือนกับภาคเหนือหรือภาคอื่นๆนะครับในส่วนของผึ้งโดยคร่าวๆก็จะมีอยู่4ชนิดนะครับ ครับมาคุยถึงวรรณะของผึ้งนะครับในผึ้งหนึ่งรังไม่ว่าจะเป็นผึ้งหลวงไม่ว่าจะเป็นผึ้งมิ้มไม่ว่าจะเป็นผึ้งโพรงไทยหรือผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนะครับในผึ้งหนึ่งรังเขาเรียกว่าสังคมของผึ้งในสังคมของผึ้งจะแบ่งออกเป็นวรรณะนะครับซึ่งมี3วรรณะด้วยกันนะครับในผึ้งหนึ่งรังวรรณะที่1นะครับก็คือวรรณะของนางพญาผึ้งนางพญาผึ้งนะครับในหนึ่งรัง มี1ตัวนะครับถ้ามี2ตัว3ตัวเขาจะทำลายกันระหว่างนางพญาด้วยกันให้เหลือตัวเดียวเท่านั้นโดยใช้เหล็กในของนางพญาผึ้งนางพญาผึ้งมีเหล็กในนะครับโดยใช้เหล็กในเนี่ยทำลายระหว่างนางพญาด้วยกันนะครับลักษณะของนางพญาผึ้งนะครับตัวใหญ่ตัวยาวผิวสวยลักษณะเด่นแตกต่างเห็นชัดเจนนะครับลำตัวจะยาวกว่าปีกเพราะฉะนั้นปีกนางพญาจะสั้นกว่าตัวนะครับนางพญาเจริญเติบโตจากไข่จนถึงตัวเต็มวัยนะครับจะใช้เวลา 15-16 วันพอถึง 16 วันก็เป็นตัวเต็มวัยหลังจากเป็นตัวเต็มวัยนะครับเขาจะมีอายุไขอยู่ได้2 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับค่อนข้างจะมีอายุยาวนานหน้าที่ของนางพญาจะมีอยู่3ประการหลักๆด้วยกันก็คือผสมพันธุ์วางไข่แล้วก็ควบคุมการทำงานของผึ้งทุกตัวในรัง 2-3 หน้าที่หลักๆนะครับนางพญาที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์เขาจะเรียกว่านางพญาพรหมจรรย์นะครับแต่พอผสมพันธุ์แล้วเขาก็เรียกนางพญานางพญาหลังจากเป็นตัวเต็มวัยนะครับใช้เวลาประมาณ 3-5 วันเนี่ยเขาถึงจะผสมพันธุ์นะครับโดยการผสมพันธุ์ของนางพญาจะบินขึ้นสู่ที่สูงนะครับส่งสัญญาณให้ผึ้งตัวผู้รู้โดยปล่อยสารฟีโรโมนแล้วก็บินขึ้นที่สูง 50-100 ฟุตเพื่อผสมพันธุ์กับตัวผู้ประมาณ 8-10 ตัวเพื่อเก็บน้ำเชื้อของตัวผู้เก็บไว้ในต่อมน้ำเชื้อที่มีอยู่ในตัวของผึ้งนางพญาผสมพันธุ์ครั้งเดียวสามารถวางไข่ได้ถึง2 ปีคืออายุของนางพญานะครับนั่นคือผึ้งนางพญาวันหนึ่งหนึ่งนางพญาจะวางไข่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 1,200 ฟองต่อวันนะครับสำหรับการวางไข่ของนางพญานะครับในการวางไข่เนี่ยนางพญาก็จะกำหนดว่าเขาจะวางไข่ให้เป็นผึ้งตัวผู้จะวางไข่ให้เป็นผึ้งงานหรือวางไข่ให้เป็นผึ้งนางพญาตัวใหม่นะครับ การที่นางพญาจะวางไข่เพื่อสร้างผึ้งประชากรผึ้งให้เพิ่มขึ้นในรังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะวางไข่เพื่อให้เป็นผึ้งงานเพราะว่าผึ้งงานจะมีหน้าที่มากต้องทำงานให้ผึ้งในรังจำนวนมากนะครับการที่นางพญาจะวางไข่เพื่อให้เป็นผึ้งงานนะครับนางพญาจะวางไข่ในหลอดอกเหลี่ยมซึ่งเป็นหลอดของผึ้งงานที่มีอกเหลี่ยมขนาดเล็กในการวางไข่ให้เป็นผึ้งงานตัวใหม่เนี่ยนางพญาจะวางไข่แล้วก็เอาน้ำเชื้อจากตัวผู้ที่นางพญาเก็บไว้ในถุงน้ำเชื้อในตัวเขามาผสมพันธุ์กับไข่ตัวนั้นแล้วไปวางไว้ในหลอดรวงของผึ้งงานนะครับซึ่งเป็นหลอดอกเหลี่ยมส่วนถ้านางพญาจะวางไข่เพื่อให้เป็นผึ้งตัวผู้ตัวใหม่นะครับในรังนางพญาจะไม่เอาน้ำเชื้อของตัวผู้ที่อยู่ในตัวของนางพญามาผสมกับไก่ตัวนั้นการวางไก่จะไปวางในหลอดอกเหลี่ยมซึ่งมีขนาดใหญ่ซึ่งเป็นหลอดอกเหลี่ยมของผึ้งตัวผู้นะครับในส่วนของ การที่นางพญาจะวางไข่เพื่อให้เป็นผึ้งนางพญาตัวใหม่นะครับนางพญาจะเอาน้ำเชื้อของตัวผู้ที่เก็บไว้ในตัวของนางพญามาผสมกับไข่ใบนั้นแล้วมาวางในหลอดรวงซึ่งผึ้งงานสร้างหลอดรวงนางพญาต่างหากแล้วผึ้งงานจะผลิตนมผึ้งเป็นอาหารสำหรับตัวอ่อนของนางพญาในหลอดรวงของนางพญาซึ่ง อยู่ใต้รวงรังนะครับที่ห้อยลงข้างล่างนั่นคือหลอดรวงของนางพญานะครับวรรณะที่2นะครับคือวรรณะของผึ้งตัวผู้ผึ้งตัวผู้นะครับจากระยะไข่จนถึงตัวเต็มวัยนะครับจะใช้เวลา 21 ถึง 24 วันนะครับพอถึงวันที่ 24 เขาก็จะกัดหลอดรวงนะครับออกมาเป็นตัวเต็มวัยหลังจากเป็นตัวเต็มวัยก็จะมีอายุไขอยู่ได้ 2 เดือนนะครับผึ้งตัวผู้อยู่ได้ 2 เดือนมีลักษณะยังไงบ้างครับผึ้งตัวผู้จะสั้นกว่านางพญาตัวอ้วนกว่านางพญานะครับผิวค่อนข้างจะมีสีดำนะครับ ปีกกับลำตัวยาวเท่ากันจำนวนต่อรังผึ้งตัวผู้จะมีจำนวนน้อยกว่าผึ้งงานนะครับมีหน้าที่เดียวเท่านั้นนะครับผึ้งตัวผู้คือผสมพันธุ์กินอาหารก็ผึ้งงานป้อนไม่ต้องออกไปหาอาหารไม่ต้องออกไปหาน้ำไม่ต้องออกไปหาเกสรดอกไม้นอกรังนะครับนี่คือผึ้งตัวผู้มีหน้าที่ผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับส่วนวรรณะที่3ก็คือผึ้งงานผึ้งงานเนี่ยจะมีวงชีวิตนะครับตั้งแต่ไข่จนถึงตัวเต็มวัยนะครับใช้เวลา 18 ถึง 21 วันนะครับหลังจากวันที่ 21 ก็จะเป็นตัวเต็มวัยตัวเต็มวัยจะมีอายุไขอยู่ได้ 3 เดือนนะครับผึ้งงานเนี่ยจะแตกต่างจากผึ้งนางพญาตรงไหนบ้างแตกต่างจากผึ้งตัวผู้ตรงไหนบ้างนะครับผึ้งงานเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือกาคู่หลังสุดนะครับจะมีตะกร้อสำหรับเก็บเกสรดอกไม้นะครับนั่นคือผึ้งงานอีกอันหนึ่งที่ปล้องของผึ้งงานปล้องที่3ถึงปล้องที่6จะมีต่อมผลิตไข่ผึ้งอยู่ปล้องละ1คู่รวมแล้ว4คู่นะครับเนื่องจากว่าผึ้งงานจะมีหน้าที่ต้องสร้างรวงรังสร้างรังก็เขามีต่อมผลิตไข่ผึ้งอยู่ที่ปล้องท้องนะครับนั่นคือที่มีแตกต่างจากผึ้งนางพญาแล้วก็ผึ้งตัวผู้ที่แตกต่างอีกอันหนึ่งคือผึ้งงานจะมีต่อมน้ำลายและต่อมกลิ่นนะครับเพื่อเวลาไปหาอาหารเวลาทำความสะอาดของผึ้งนางพญาทำความสะอาดในรังอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะแตกต่างออกไปนะครับจำนวนประชากรของผึ้งงานในผึ้งหนึ่งรังจะมีจำนวนมากนะครับมากแต่เขามีอายุแค่3 เดือนเขาก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นผึ้งนางพญาต้องทำหน้าที่วางไข่เพื่อผลิตผึ้งงานเนี่ยจำนวนมากในแต่ละนางพญาแต่ละตัวหรือผึ้งแต่ละรังนะครับครับสำหรับหน้าที่ของผึ้งงานนะครับซึ่งผึ้งงานเนี่ยจะเป็นผึ้งที่มีจำนวนมาก ในรังนะครับหน้าที่ก็มีมากตามจำนวนของเขาเหมือนกันนะครับผึ้งงานหลังจากเป็นตัวเต็มวัยนะครับก็ จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปอายุ 1-3 วันเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ทำความสะอาดรังนะครับพอหลังจากนั้นนะครับอายุในช่วง 4-11 วันผึ้งงานก็จะเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นผึ้งพยาบาลหรือว่าผึ้งที่ต้องดูแลตัวอ่อนภายในรังนะครับซึ่งใน 4-11 วันเนี่ยเขาจะผลิตต่อมขึ้นมาเพิ่มในตัวของผึ้งงานคือต่อมพี่เลี้ยงนะครับเขาถึงว่าเป็นผึ้งเลี้ยงดูตัวอ่อนนะครับส่วนพออายุ 12-17 วันหน้าที่เขาก็เปลี่ยนอีกแล้วนะครับในตัวของผึ้งงานจะมีต่อมผลิตไข่ผึ้งเพิ่มขึ้นในตัวของเขานะครับต่อมผลิตไข่ผึ้งจะอยู่ที่ปล้องท้องปล้องที่3ถึงปล้องที่6ปล้องละ1คู่รวมแล้ว4คู่นะครับต่อมผลิตไข่ผึ้งจะมี4คู่ในวัยนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างรังซ่อมรวงรังสร้างรวงรังนะครับอันนั้นก็เปลี่ยนเป็นหน้าที่หนึ่งพอ อีกวัยหนึ่งนะครับอายุ 18 ถึง 21 วันก็จะเปลี่ยนหน้าที่ไปอีกนะครับแข็งกล้าแล้วเป็นวัยหนุ่มแล้วก็เป็นทหารป้องกันรังศัตรูจะมาทำลายรังก็จะอยู่หน้ารังคอยทำลายศัตรูที่จะมาทำลายรังของเขานะครับอันนี้ในตัวของเขาจะผลิตต่อมที่เพิ่มขึ้นในตัวของผึ้งงานคือต่อมพิษนะครับปล่อยพิษออกมาทางเหล็กในของเขานะครับนั่นคือผึ้งทหารนะครับส่วนพออายุ 22 จนถึงตายผึ้งงานจะมีอายุอยู่ได้3เดือนนะครับหลังจากตัวเต็มวัยแล้วจะมีอายุได้3เดือนหรือเข้า10วันครับหลังจาก22วันจนถึงตายเนี่ยหน้าที่ของเขาคือเป็นผึ้งสนามนะครับเป็นผึ้งสนาม ต้องออกไปคอยหาน้ำหวานดอกไม้เกสรดอกไม้หาน้ำหาเกลือแร่หายางไม้มาใช้ประโยชน์ในรังนะครับ ซึ่งต่อมที่เกิดขึ้นในผึ้งวัยนี้นะครับก็คือต่อมน้ำลายแล้วก็ต่อมกลิ่นนะครับก็จะใช้ต่อมน้ำลายต่อมกลิ่นในการทำหน้าที่ของเขาอันนี้ก็คือหน้าที่ของผึ้งงานนะครับซึ่งมีมากมายหลายหน้าที่นะครับนั่นคือวรรณะของผึ้งนะครับมีอยู่3วรรณะด้วยกันนะครับ มาดูว่าลักษณะในรังผึ้งนะครับหรือว่าในรวงผึ้งลักษณะของหลอดรวงว่าเป็น ผึ้งตัวผู้ผึ้งนางพญาหรือว่าผึ้งงานนะครับหลอดรวงที่เป็น ผึ้งนางพญาเราจะเห็นที่รวงรังผึ้งจะมีหลอดรวงนางพญาห้อยลงข้างล่างถ้ามองภาพไม่เห็นชัดนะครับให้มองถึงนิ้วของเรานะครับที่ห้อยลงนะครับนิ้วของเราที่ห้อยลงลักษณะหลอดรวงผึ้งนางพญาก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นจะอยู่ด้านใต้ของรวงนะครับนั่นคือหลอดนางพญาในรังหนึ่งๆมีไม่กี่หลอดนะครับในส่วนของหลอดผึ้งงานนะครับถ้าเราเห็นหลอดผึ้งงานจะมีลักษณะเป็นอกเหลี่ยมอยู่ที่รวงผึ้งนะครับด้านข้างของรวงทั้งสองข้างหลอดอกเหลี่ยมของผึ้งงานนะครับจะมีขนาดเล็กกว่าผึ้งตัวผู้ลักษณะ หลอดของผึ้งงานที่เข้าดักแด้แล้วนะครับพอเข้าดักแด้ปั๊บก็จะใช้ไข่ผึ้งเขาผลิตไข่ผึ้งมาปิดหลอดรวงที่เป็นหลอดอกเหลี่ยมโดยเสมอกับผิวของรวงนะครับเราจะเห็นว่าผิวเสมอแล้วก็หลอดอกเหลี่ยมจะมีขนาดเล็กนั่นคือเป็นหลอดของผึ้งงานส่วนหลอดของผึ้งตัวผู้นะครับขนาดอกเหลี่ยมจะใหญ่กว่าของผึ้งงานขนาดอกเหลี่ยมจะใหญ่กว่าของผึ้งงานแล้วก็พอเข้าดักแด้แล้วเนี่ยหลอดของผึ้งตัวผู้จะนูนขึ้นนะครับจะไม่เสมอกับผิวของรวงผึ้งนะครับอันนี้จะนูนขึ้นเห็นชัดเจนแล้วก็จำนวนเราจะเห็นว่าของผึ้งงานเนี่ยหลอดรวงอกเหลี่ยมของผึ้งงานจะมีจำนวนมากแล้วหลอดรวงอกเหลี่ยมของผึ้งตัวผู้จะมีจำนวนน้อยกว่านะครับนั่นคือหลอดของผึ้งนะครับทั้งนางพญาทั้งผึ้งงานแล้วก็ผึ้งตัวผู้นะครับในรวงจะมีหลอดน้ำผึ้งนะครับในหลอดน้ำผึ้งจะมีลักษณะยังไงนะครับเราสังเกตว่ารวงผึ้งจะห้อยลงข้างล่างนะครับอยู่ด้านบนจะเป็นหลอดของน้ำผึ้งนะครับที่ผึ้งก็เอาน้ำหวานดอกไม้มาเก็บหรือเอาน้ำผึ้งเก็บพอเขาเก็บเต็มหลอดรวงพับนะครับผึ้งงานจะกระพือปีกไล่ความชื้นแล้วก็สร้างไขปิดขวาหลอดรวงนั่นคือน้ำผึ้งที่เขาไล่ความชื้นแล้วนะครับถ้าเราจะเก็บเอาน้ำหวานเราสังเกตหลอดอกเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนจะมีเป็นไขผึ้งสีขาวปิดหลอดรวงจำนวนมากแล้วนะครับเราถึงเก็บน้ำหวานนั่นคือหลอดน้ำผึ้งถัดลงมาด้านล่างจากน้ำผึ้งนะครับเราจะเห็นสีเหลืองๆอยู่ในหลอดรวงอกเหลี่ยมที่เห็นสีเหลืองๆอยู่ในหลอดรวงอกเหลี่ยมนะครับอาจจะสีเหลืองบ้างสีส้มบ้างสีขาวบ้างนั่นคือหลอดเกสรผึ้งนะครับผึ้งก็เก็บมาไว้เป็นอาหารของเขาเหมือนกันนะครับน้ำผึ้งก็เก็บมาไว้เป็นอาหารสำรองเกสรผึ้งก็เก็บมาไว้เป็นอาหารสำรองนะครับนั่นคือ หลอดรวงนะครับลักษณะของหลอดผึ้งนะครับทั้งหลอดดักแด้ทั้งหลอดน้ำผึ้งทั้งหลอดเกสร3อย่างตรงนั้น นะครับครับสำหรับในเรื่องของความสำคัญประโยชน์ชนิดตลอดทั้งชีววิทยาของผึ้งนะครับที่ได้แนะนำไปข้างต้นนะครับมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถติดต่อประสานงานมาทางศูนย์แมลงเศรษฐกิจชุมพรได้นะครับเรายินดีที่จะให้คำแนะนำให้บริการท่านนะครับ หรือว่าท่านอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับตามเอกสาร หรือว่าทาง Facebook YouTube ของศูนย์แมลงเศรษฐกิจชุมพรนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นได้เพื่อสามารถที่จะมีความรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงครับ